สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยราคาหลักหมื่นสภาพงามๆ1คันนะครับกับ VIP สุดหรูครับกับ Toyota Camry นะครับปี 2003 นะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยพร้อมใช้เอกสารครบนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนใครสนใจอยากได้ทรงนี้สไตล์นี้นะครับ 98,000 บาทนะครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมสติกเกอร์เพจโรงงานยังอยู่เลยครับใครสนใจนะครับโทรเจรจาสอบถามไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับคันนี้เครื่อง 2.4 นะครับเครื่อง 2004 เบนซินนะครับยังไม่เคยติดแก๊สด้วยครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหาทรงนี้สไตล์นี้นะครับ 98,000 บาทได้คัมรี่นะครับออกมาใหม่ๆตัวนี้ต้องมีเป็นล้านครับตอนนี้ขายเท่านี้พอครับตามกาลเวลาตามสภาพถือว่าแจ่มนะครับภายในสวยนะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า4บานแล้วก็ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังทำได้ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับมีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังนะครับโดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆนะครับกับราคาและสภาพถือว่าน่าสนใจอีกแล้วนะครับราคานี้นะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับยังไม่เคยติดแก๊สนะครับถ้าใครอยากได้รถสภาพสวยๆกับ VIP Camry จะนำไปติดแก๊สก็ได้นะครับรุ่นนี้ เครื่องทนแก๊สมากๆเลยครับนี่มีม่านหลังนะครับสวยสมบูรณ์ระดับนี้ถูกใจเน้นโทรเจรจานะครับอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะครับคลอง3ปทุมธานีโทรเจรจานะครับไลน์ได้โทรได้ขอคลิปและรูปได้เลยนะครับเราถ่ายรูปมาเต็มๆนะครับเกือบ100กว่ารูปนะครับชัดๆคมๆทุกรูปนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดแม้กระทั่งการถ่ายรูปก็ใส่มาให้เต็มนะครับเก็บงานมาแล้วนะครับรถสวยสมบูรณ์ครบจบแน่นอนนะครับถ้าใครกำลังหานะครับตัวนี้ยางดอก แม็กคัมรี่นะครับเดิมโรงงานนี่แหละครับสวยนะครับสีสันริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกียร์เครื่องยนต์นะครับและถ้าเน้นหารถใช้งานนะครับคันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับราคา 98,000 บาทนะครับโทรเจรจาโทรสอบถามขอรูปขอคลิปขอวิดีโอคอลได้ครับรถพร้อมใช้นะครับการันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับการันตีการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับการันตีนะครับจองได้นะครับจับจองได้เลยถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยนะครับกล้าการันตีช่องนี้เปิดมาแล้ว6ปีกว่านะครับถ้า มีการโกงโดนปิดช่องไปนานแล้วครับรับรองว่าถึงทุกท่านแน่นอนนะครับคัดรถสวยเก็บระบบมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับที่วางแก้วมีแอร์หลังมานะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนรุ่นนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ทนทานมากๆนะครับใครติดแก๊สก็ทนคันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับใครชอบสไตล์ความหรูหราของคัมรี่นะครับท่านเอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแต่เรื่องการคัดรถเช็ครถผมคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดเอาน้ำท่วมมาขายไม่มีแน่นอนนะครับกล้าการันตีนี่เลยครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับขับคัมรี่ราคาหลักหมื่นก็ถือว่าแจ่มเลยครับขับไกล นั่งสบายนุ่มครับ เกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็ดูแลกันตามสภาพ แต่เรียกว่าตอนนี้ใช้งานได้ครบนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 ประตู ใช้งานได้จริงครับ เป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ราคาตัวนี้เปิดตอนขายออกมาใหม่ๆ น่าจะมี1.2 ล้านถึง1.3 ล้านนะครับ ตอนนี้ขาย 98,000 บาทครับ 98,000 บาท หน้าเดิมท้ายเดิมสติ๊กเกอร์เพจยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามกริบแน่นอน เช็คชมดูรถทดลองขับ คลอง3ปทุมธานี โทรเจรจา โทรสอบถาม ขอคลิปขอรูปได้นะครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งทั่วไทย มัดจำแล้วไม่ได้รถเก็บหลักฐานมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ ผมกล้าการันตีว่าได้รถทุกท่านแน่นอน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ